คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ หนอมนาคราช สวัสดีสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้บ่ได้เอาพระมาลงให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับผมพี่น้อง มื้อนี้ผมเอาแนวทางหวยรัฐบาลงวดวันที่ 1 สิงหามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้วิเคราะห์กันครับ คัดมาให้หลายสำนักหลายอาจารย์เนาะครับเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งไปนำกันครับ มาลุ้นไปนำกันเนาะครับเนาะ ว่ามีแนวทางของอาจารย์ท่านใดบ้างครับผม บ่มีพระลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ มื้อนี้ให้เบิ่งแนวทางหวยรัฐบาลเด้อครับ นี่ครับ แนวทางของพ่อไสวนะครับ 793 93 96 95 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อครับ ทุกข้อมูลล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเด้อครับ ที่ผมเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนี่ครับผม นี่คือหวยซอง 300,000 ครับผม เด่น 5 ครับ มี 15 05 75 95 ชอบก็จัดเด้อครับพี่น้อง คัดมาให้แบบเด็ดๆ เด้อครับผม คัดมานี่คือเจ๊ฟองเบียร์นะครับ เด่น 9 ครับผม มี 90 93 96 92 729 ครับผม นี่ก็อีกใบหนึ่งเด้อครับ ของเจ๊ฟองเบียร์ครับผม เด่น 9 เหมือนกันนะครับ 91 93 92 95 395 มี 290 891 นำครับผม ชอบก็จัดเด้อครับพี่น้อง ทุกข้อมูลล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางนะครับ นี่คือเลขรัชกาลที่ 10 ของเฮาครับผม ร.10 ของเรา 72 28 รหัส 904 เด้อครับ ปี พ.ศ. 2495 นะครับ ชอบก็จัดครับ ทุกข้อมูลล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางนะครับ นี่ล็อก เลขล็อกใบดำครับผมพี่น้อง 759 72 28 เนาะครับเนาะ เลขล็อกใบดำนะครับ ชอบกะจัดครับพี่น้อง เอามาให้เบิ่งให้ชมเป็นแค่แนวทางนะครับ บ่ได้ชี้นำเด้อครับพี่น้อง หวยนะครับ นี่ครับผม ทุกข้อมูลล้วนแล้วเป็น นี่คือแอดวิษณุครับผม 972 72 79 92 นะครับ เด่น 7 กับ 9 ฟัน 7 ครับผม 95 91 90 จัดไปครับพี่น้อง ชอบตัวใดก็จัดเด้อครับพี่น้อง นี่คือเลขล็อกตลอดปีครับผม ล็อกตลอดปีคือ 9779 นะครับ เลขตัวนี้อั้นตลอดปี บ่แม่นอั้นตลอดปีครับ บ่แม่นล็อกครับ อั้น อั้นเนาะครับเนาะ สวยงามนะครับ หวยแต่ละตัวครับ นี่คือเลขซอง 300,000 อีกซองหนึ่งครับผม เด่น 5 ครับ มี 56 57 59 สวยครับผม บนล่างนะครับ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านเด้อพี่น้อง ทุกข้อมูลล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางนะครับ ผมก็หามาให้ได้เบิ่งได้ชมกันครับ นี่ก็หวยซองละแสนนะครับ เด่น 5 อยู่ครับ 50 56 59 956 156 เลขก็สวยงามอยู่ครับ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านครับพี่น้อง เลขสวยเลขงามนะครับผม มื้อนี้คัดมาให้เบิ่งหลายหลายสำนักครับผม หลายสำนักนะ เบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง นี่ครับ เลขด่วนครับ เลขด่วนซองแดงครับผม มี 72 95 97 ครับ เลขด่วนซองแดงนะครับ งวดก่อนเพิ่นก็เข้าเด้อครับ เลขซองแดงครับผม เลขซองแดงเข้านะครับ งวดที่ผ่านมา เข้า 21 เนาะครับเนาะ นี่คือเลขม้าเร็วครับผม เลขสองตัวของม้าเร็วนะครับ 9 นะครับ มี 59 นะครับ 59 ก็สวยเด้อครับผม จัดไปพี่น้อง เลข 59 นะครับ ม้าเร็วสองตัว 59 แล้วก็มีม้าเร็วสามตัวนะครับ ม้าเร็วสามตัว ม้าเร็ว เดี๋ยวหาก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ ม้าเร็วสามตัวนะครับ มี 719 17 19 79 นี่ครับ เลขตัดทอนออกมาเนาะครับเนาะ ชอบกะจัดครับพี่น้อง เป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับผม <coughs> หลายสำนักหลายอาจารย์ครับผม คัดมาให้ครับ คัดมาให้ นี่คือเลขสี่คู่มหัศจรรย์ของอาจารย์ต่อยเนาะครับเนาะ นี่ 43 53 49 59 ครับผม นี่ครับ เลขวินเพิ่นครับเนาะ สวยงามครับผม 39 59 โอ้ สวยครับผม ชอบกะจัดไปเด้อครับพี่น้อง เลขแล้วแต่สำนักล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางนะครับ นี่ก็คือสายด่วนครับ สายด่วน 5 มาอีกแล้วครับผม 59 52 50 นะครับ สายด่วนจากสุพรรณนะครับผม นี่คัดมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ 1 สิงหาคม 67 ครับผม จัดไปครับพี่น้อง หากชอบในตัวเลขเนาะ ทุกข้อมูลล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางนะครับ ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ ผมแค่เอามา นี่คือเทวดาบ้านโคกครับผม เด่น 7 เด้อครับ รูด 7 ครับผม รูด 700 เปอร์เซ็นต์ แต่ 70 จนฮอด 79 เลยครับพี่น้อง เทวดาคนบ้านโคกนะครับ ชอบก็จัดนะครับ เลขเทวดาคนบ้านโคก ให้รูด 7 นะครับ งวดนี้ แล้วก็มาเบิ่งของท่านนี้ครับผม นี่คืออาจารย์นอตตี้ครับผม อาจารย์นอตตี้นะครับ นี่เลขอาจารย์นอตตี้ครับ 518 51 58 18 ครับผม 58 18 51 นะครับ 518 นะครับ อาจารย์นอตตี้นะครับผม ด้นๆ ได้เห็นเลขเพิ่นเนาะครับเนาะ อาจารย์นอตตี้ ทุกข้อมูลแล้วแต่เป็นแนวทางนะครับผม นี่คือเลขมะยมแดงครับผม เด่น 3 ครับผม ตำไทยมะยมแดงนะครับ 30 39 37 35 430 439 437 โอ้ เลขงามครับผม เลขมะยมแดงครับ เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นเข้าดีเด้อครับพี่น้อง ชอบก็ตามเด้อครับเด้อ เลขมะยมแดงนำโชคนะครับ เลขสวยงามครับผม เลขสวยงามมากเลย นี่ ทุกข้อมูลนั้นแล้วแต่เป็นแนวทางนะครับ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านเด้อพี่น้อง นี่คือเลขรัฐบาลของชุติการครับผม แอดชุติการเด่น 9 นะครับ มี 91 92 93 96 นะครับผม โอ้ เลขสวยงามครับผม ชอบกะจัดเด้อพี่น้อง เลขสวยนะครับ แล้วทุกอาจารย์ทุกสำนักล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางครับผม ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางนะครับ นี่ ส่วนนี้ครับ นี่เลขแมวน้อยในห้องผมครับผม แมวจับให้ครับ 357 กับ 95 เด้อครับ หากชอบในตัวเลขของแมวในห้องผมกับแมวผมเองนะครับ แมวของผมเองนี่จับได้ 357 ครับ กับ 95 ครับผม เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ ส่วนเลขธูปที่ผมจุดวันอาสาครับ วันอาสา นี่ครับ คือ 197 เด้อครับผม เอ้ย 196 ครับผม 196 ครับ ชอบในตัวเลขก็เอาไปเล่นได้เด้อครับผม เป็นแค่แนวทางนะครับ ผมก็ขอขอบคุณเด้อพี่น้องที่รับเบิ่งรับชมกันครับ ข้อมูลที่ผมหามาให้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ พี่น้องตัดสินใจเอาเด้อครับ ผมเอามาให้แค่เป็นแนวทางนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม ขอให้หมานๆ เด้อครับพี่น้อง จวดๆ ครับพี่น้อง